สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวเอกมาถึงงานแล้วนะครับผม ลำปลายมาศพี่น้อง มาเซอร์เวย์แต่เช้าเลย คนเข้ามาครับ อยากมาแต่เว็นอยู่ เพราะว่าย้านเข้าบ่ได้นะครับ มาดึกเข้ายากแท้ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศหน้างาน หน้าประตูไป
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านได้
ครับ มาครับ
ได้ขายบัตร แจกบัตร
เบิ่งบรรยากาศหน้างานกัน
ไฟประดับติดยังน้อ ติดแล้วติ ไฟประดับวัดศรีชวาติดแล้ว ก็ขอประชาสัมพันธ์เด้อ ตอนนี้ไฟประดับติดแล้วก็แสงสว่างเป็นเรื่องสำคัญนะ ตอนนี้ก็ขอเคลียร์คนข้างในเด้อ ขอใช้เสียงโดยทางวัดนี่ล่ะ ผู้ใหญ่บ้าน ชรบ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการวัด จะขอเคลียร์พื้นที่ด้านใน พื้นที่สนามที่ปูไว้ให้ได้
มันกำลังสิเริ่มขายบัตรครับ
สำหรับ
แม่หน่อยครับ
ขอชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นบัตรการกุศล
เนี่ย คือได้หมอนสอยดาวบ่
ขออนุโมทนา
สอยดาวมาบ่ สอยดาวมาบ่
ไข่
ได้ยัง
จกไข่
คุณพ่อสมคิดนาคกุล พร้อมครอบครัว 300
ผ้าเช็ดน้ำตาเวลาที่เธอไม่มองกัน อุ้ย น่ากลัวเนาะ
ไปหา
ฮะ
สิแฮปยังข่อยบอกมาเลย
จัก 20,000
สิแฮปยังบอกข่อยมาเลย
คุณโยมวงฤดี เท่าอุดม เท่าอุดม
สิแฮปหรือสิปี้ยังบอกข่อยมา
เกี่ยวหยังกัน โอ้ย หมานแล้วนั่น
มันอยู่ใส่ของปลอม
บายมือหมาน
บ่ ข่อยแฮปอะไรกับปี้อะเด้อ
ส่วนผู้ที่ร่วมสมทบปีตอนนี้
เพราะว่าเอกกินข้าวไป
กินแล้ว
ครอบครัว
ครับผม ครับผม
ตำบักม่วงนะ ตำแบบบ่ต้อง
มันเป็นโลโก้เสือนี่แม่น
100 บาท
นี่แม่ขาวๆ นี่แม่ขาวๆ นี่
มันหยังอยู่นี่
เสือเจ้าของนี่แม่
งานบุญประจำปีเทศมหาชาติวัด
บรรยากาศ
โอ้ คักนะครับ คนและท่านก็ได้มาร่วมบุญเรื่องมหรสพสมโภชหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ ผมมาจากทีมงาน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รวยๆ เฮงๆ ครับผม
ขอประชาสัมพันธ์เด้อ
โอ้ นึกว่าทีมงาน ผมบ่ได้แนมหน้า
ในเพื่อตรวจบัตร
เอาแล้ว
เดินเข้าเดินออก
หารสอง
ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ด้านทิศเหนืออุโบสถ บริเวณทางเข้าที่ซุ้มประตูโขงกำลังก่อสร้างอยู่นี่ล่ะ ย่างตรงไปก็จะมีฝั่งของผู้ชาย แล้วก็ฝั่งของผู้หญิงแยกไว้ แล้วก็ด้านหลังศาลาการเปรียญที่มีป้ายบอกไว้ ส่วนรถก็ขอให้จอดด้าน
ที่หลังอิงขายบัตรสอยดาวบ่ ไปเบิ่งก่อน
อยากจะไปบางส่วนก็ขอประชาสัมพันธ์ เด้อ ญาติโยมได้ มาร่วมบุญร่วมกุศล หรือว่าต้องการมาร่วมทำบุญเทศน์มหาชาติก็ขอประชาสัมพันธ์ที่กองอำนวยการของทางวัดได้ เพราะว่ามื้อนี้จัดเทศน์ไป ก็เหลือยอดสมทบ
บ่แม่น
งานบุญพระเวสเทศน์มหาชาติ หรือว่าจะมาถ่ายรูป กิจกรรมเจดีย์กองข้าวเปลือกเนาะ ทีนี้ปัจจุบันก็มีญาติโยมชาวบ้านทั้งสามหมู่บ้าน เป็นผู้ที่
ตักไข่ปลา
อุปถัมภ์กับทางวัดเนาะ ก็ขอประชาสัมพันธ์เด้อสำหรับผู้ที่มาชมหมอลองหมอลำเนาะ มื้อนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะของใช้ที่เป็นของมีค่า อย่างเช่นโทรศัพท์ ก็พยายามใส่กระเป๋าไว้ ก็ขอประชาสัมพันธ์ได้แจ้ง สำหรับข่าวสารธุระ หลายคนหลายท่านกำลังเดินทางมาเนาะ ชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็หมู่เฮาก็จะมีความภาคภูมิใจเนาะ ศิลปวัฒนธรรมอีสานเฮานี่ถือว่าเป็นอินเตอร์ปัจจุบัน ถือว่าเป็นอินเตอร์ เพราะว่าในปัจจุบันหมอลำได้รับความนิยมก็อยู่ในการแสดงศิลปวัฒนธรรม เทศน์มหาชาติวัดนางทองประชาสามัคคี ก็ได้จัดงานบุญพระเวสเทศน์มหาชาติในระหว่างวันที่ 13 14 กุมภาพันธ์
เนาะพี่น้อง เดี๋ยวตัดจบตรงนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งทางใน ย่างไปทางหลังเวทีก่อนครับ ไป มาทางนี้ครับพี่น้อง ทางนี้ก็จะเงียบๆ หน่อย เครื่องยังไม่ได้เปิดนะครับ ย่างไปทางหน้า เสียงเพิ่นประชาสัมพันธ์เฮ็ดบุญเฮ็ดงานกัน อ๋อ โอ้ เสื่อหลายอยู่ตัวนี้ครับ ไม่ใช่เปล่า นี่ครับ บรรยากาศด้านในนะครับ บัตร 120 บาท สถานที่ก็กว้างดีครับ นึกว่ามันสิลงยากก็พอดีอยู่ มันมีต้นไม้ต้นหยังแหน่ครับ หลบหลีกเอา แอบสังกะสีได้พอดี ไปเบิ่งทางนี้เต็นท์ใหญ่ มีผู้ใดมาแล้วแหน่ เต็นท์ใหญ่อยู่ไสล่ะบัด พู้น พู้น ตกไกลเลย คนละฟากกับหม่องจอดรถเลย ไอ้มนต์เขามาจอดคือวางเวทแหละครับ ตามคาด ทางพุ้นก็สิจอดรถใหญ่ตามคาด เอ๊ะ แก้มสกาวเดือน มาเบิดแล้วต้น ฮอดเดินไป
จะมาแต่งหน้าแล้ว
บ่
โอ้ จะแต่งหน้าแล้วมาแล้ว
เอ้า อันนี้มายามใด สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าย หนูมาแต่มื้อวาน หนูยกมือไหว้อ้ายแล้ว
ตอนไหน
อุ้ย มื้อวานเรา
บ่มีสติพอคนหนึ่งว่าต่างคนต่างเมื่อย
เอาอีหลี คันแม่นล้างหน้าออกหน้าเหลืองเบิดคู่คน เออ มื้อวาน
เฮาขึ้นฉากแล้วจนเป็นลมเนาะ
เอา
บ่
จนนั่นแต่
เฮาบ่มีสติดอก เฮาเมื่อยแฮงมื้อวานนี่
บ่ยังบ่มีชีวิตชีวาเลยมื้อวานน่ะ
ซ้ำยืนร้องเพลง เมื่อยอ้าย
ง่อมเบิดทุกคนเนาะ
เฮาลงมาถอดเสื้อได้แล่นเข้ารถ สลบมังเลย ดีนะตื่นขึ้นมาทันฉากสี่
พอลงมาอันนี้ขึ้นฉากสี่แล้ว แล้วลงมาหัวก็บ่ถอดเนาะ นอนหลับจริงเลย
มันเดินทางไกลเนาะ บัดนี้มันมาเจออากาศร้อนบัดนี้
ฮ้อนแฮงโพด
ว่ามันสิหนัก
มันฮ้อนแบบเหนียวแบบ
กว่าคนสิเดินนี่ นอนหน่อยนำเนี่ย โอ้ เป็นสัตว์ตะคอนแล้วบัด
ก็นอนหลายอยู่เนี่ย แต่มันตื่นแต่เช้านี่แล้วบัดนี้ ตื่นแต่เช้าบัดนี้ตั้งเบิดคืนเนาะ มันก็เลย
มาผู้เดียวติน่ะ มาผู้เดียวติ
มาผู้เดียวค่ะ โสด
อันเบ้ย โสด
คนโสด
โสดก็ดี ไปก็ได้
โสดก็ดี สิไปก็ได้ มึงสิวางเสียงบ่
ปาผัวแล้วค่ะ
บ่ได้ว่าเด้อ
เป็นคนโสด
คือกล้าปาผัว
เอ้า บ่ดีกับปาหาใหม่แล้วเนาะอ้าย หาคนที่เขาพร้อมจะเลี้ยงเนาะ
เบ้ย ว่าดีแต่ว่า
ลูกอีแก้มมีแต่ผู้เก่งๆ โอ้ย จังสิเป็นผู้กระเป๋าเว้ย มองมาสั่น
พี่ครับ มองผมนั่ง
เอา เจ้าคือได้คลิปข่อย ข่อยคือบ่ได้คลิปเจ้า โทรศัพท์ข่อยไปไสล่ะ
มันโหลดได้บ่วันเถาะ
ก็ยัง
ที่เขามาก็ค่อนข้างบ่มีสัญญาณแล้วเด้ เอาพี่น้องมาม่วนนำกัน
ใช่ มื้อนี้เบิ่งปีหน้า
ฮะ เบิ่งปีหน้า หมักไว้แล้วแหละ มันจั่งสิเป็นส้มคือผักเสี้ยน
มันก็สินัวคือปลาแดกนี่ล่ะ อีหลี
เอาตัดผมใหม่บ่
ฮะ
ตัดร้านเลย
ตัดรองเท้า มึงว่าตัดผม
ตัดผมแหม
เอ๊ะ
ตัดร้านเลย คือรอแท้
มึงสิเผาร้านมันบ่เถอะ
เอาไปรออีหลี รอร้านไหน ข้อยสิไปตัดนำมื้ออื่น เอามื้ออื่นไปบ่ได้ มื้ออื่น มื้อเฮาไปสระแก้วเนาะ มื้อนี้ไปสระแก้ว ไปตัด
ตัดอยู่ไสวะ
ไป 180 กว่าโลที่เฮาขี่ไกลมามื้อเช้า
เห็นอยู่ ผ่านงานอยู่ ว่าสิลงถ่ายคลิปถามหมู่อยู่พุ่นอยู่
สระแก้วบอกมันเขาจะเหลือมื้อน่ะ
เออ ก่อนฮอด ก่อนฮอด
อุ้ย เขาทำทางใหม่ดีนะ ทางประมาณแบบทางหลายเลนอ่ะ ทางขึ้นเขาไหม
ทำทางใหม่แต่ว่ายังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ ใช่ ยังไม่เสร็จ
สองเลนคือเก่า
ปีหน้าก็ได้ขับรถไปกินทุเรียนเส้นนี้นะคะ เพราะผมไม่ชอบไปกินทุเรียนจันทบุรี
โอ้
ใช่ เพราะว่ามีสวนอยู่นู่น
โอ้
สวนผัว
ว้า
ขอโทษนะคะ พูดไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่
<laughs>
พี่น้องครับ พี่น้องครับ
เอ้า มาม่วนนำกันพี่น้อง ลำปลายมาศนะครับ อันบอกตำแหน่งจังได๋ล่ะ ลำปลายมาศนี่แหละครับ บ้านหยังก็ บ้านทะเมนชัย บ้านทะเมนชัย ลำปลายมาศนะครับพี่น้องเด้อ บุรีรัมย์ พี่น้องอยู่ใกล้ๆ ก็มาจวดจัดฟาดบึ้มกันได้นะครับ
ทะเมนชัย บ่แม่นลำทะเมนชัย อันนี้มันทะเมนชัย
โอ้ ทะเมนชัยซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ ทะเมนชัยซื่อๆ อ่ะ เจอกันครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกท่านครับ สวัสดีครับ